เบิ่งคักเบิ่งแน่แท้ล่ะคิดจั่งใดก็ให้บอกมา เบิ่งคิงเบิ่งหุ่นเบิ่งหน้าฮู้บ่ว่าใจมันละลาย มือเวียนมือวนมือโยก แต่บ่บอกรู้สึกจั่งใดบ่ยอมเปิดความในใจ คือสิได้เจาะไข่แดงแม่นละผู้ใดมาแนมเบิ่งแม่นละผู้ใดมาซมเบิ่งทุกเธอทุกใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลแม่นละผู้ใดมาแนมเบิ่งแม่นละผู้ใดมาซมเบิ่งสิฮักปานใดก็คงบ่ได้ห่างอ้ายบ่ยอมสิเปแค่อ้ายแนมมาก็อ่อนแอแลเบิ่งบาดใดหัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อ้ายแนมมาก็อ่อนแอแลเบิ่งบาดใดหัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อ้ายแนมมาก็อ่อนแอแลเบิ่งบาดใดหัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อ้ายแนมมาก็อ่อนแอแลเบิ่งบาดใดหัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอละลายอยากรู้ที่จ้องมา ที่สบตาอยากรู้ว่าคิดยังไง อยากถามให้แน่ใจ ว่ามีใครในหัวใจหรือยัง อยากรักก็ต้องลอง ถ้าแค่จ้องแค่มองอาจผิดหวัง หากคิดจริงจัง ช่วยมากระซิบให้ฟังคิดยังไง